The Shock X เรื่องผีกลางวันแสกๆ
อยู่ในสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปฟังพร้อมๆกันดีกว่าครับ สวัสดีคุณภัทร
สวัสดีจ้ะพี่เก่งป่าออจ้า
สสวัสดีจ้า
อ่าฮะ มาเรามาว่าถึงเรื่องนี้ดีกว่า
จ้า
น้ำไหว้พระที่ว่าเนี่ยนะครับ คุณภัทรลั่นทมของเรา เรื่องมันเป็นไงอ่ะ
เออเรื่องอันนี้เป็นเรื่องที่ย่าเล่าให้ฟังจ้ะ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็จะพยายามเรียบเรียงให้ดีที่สุดนะ
อืม
ขอบคุณมาก
<laughs> จะต้องขอเล่าอย่างนี้ก่อนว่าตอนนี้คุณย่าพัดอะได้เสียไปแล้วหลายปีนะ
อืม
อืม
แต่ว่าตอนที่คุณย่ามีชีวิตอยู่เนี่ยพัดต้องบอกว่าคุณย่าของพัดเนี่ยเป็นคนที่มีญาณแต่แกไม่ได้เป็นร่างทรงไม่ได้เป็นอะไรนะแต่แกจะมีญาณเหมือนว่าแกจะรู้อะไรบางอย่างล่วงหน้าได้อะจ้ะหรือว่าสัมผัสอะไรบางอย่างล่วงหน้าได้
ครับ อืม ครับ
อืม
ซึ่งตอนที่อยู่กับย่าเนี่ยย่าจะชอบให้เอาน้ำไหว้พระเนี่ยคือน้ำน้ำแก้วที่ใส่ถวายพระบนหิ้งพระเนี่ย
ครับ
ไปราดสาดที่หน้าบ้านเสมอเสมอ
อืม
ครับ
ด้วยความที่พัดสงสัยเนี่ยพัดก็เลยถามคุณย่าพัดเอ๊ะทำไมเราต้องเอาน้ำไหว้พระเนี่ยมาสาดที่หน้าบ้านเราด้วย
ครับ
อืม
ย่าก็บอกว่ามันจะได้กันสิ่งไม่ดีเพราะว่าเวลาเราลาน้ำไหว้พระแล้วเนี่ยให้บอกว่าให้กลายเป็นน้ำมนต์สาดแล้วให้
อ๋อ
อืม
มีแต่ความสิริมงคลนะ
อ้อ
ย่าจะสอนอย่างนี้เลยจ้ะ
อืม อืม
เพราะว่าย่าเนี่ยเคยประสบเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มา
ครับ
อือฮึ
ย่าเคยเล่าให้ฟังว่าก่อนอ่าก่อนหน้านี้ย่าได้ขายผ้าขายอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ภาคใต้คือก่อนหน้านี้ก่อนย่าที่จะไปขายย่าจะไปขายผ้าภาคใต้เนี่ยย่าได้เดินทางไปที่ซาอุจ้ะเพราะว่าไปเป็นผู้ช่วยพยาบาลที่นู่นสองปี
ครับ
อืม
แล้วพอท้องคุณพ่อของพัดเนี่ยย่าก็ได้เดินทางกลับมาประเทศไทย
อืม
แล้วหลังที่จากพ่อของพัดเนี่ยเกิดเกิดแล้วคุณย่าก็เลยตัดสินใจทำอาชีพเอ่อขนผ้าเสื้อผ้าสมัยก่อนอาจารย์ลงไปขายที่ภาคใต้ทาง
อืม
ครับ
ชายแดนภาคใต้
อืม
ครับ
ซึ่งการขายผ้าสมัยก่อนย่าบอกว่ามันขายดีมากปู่กับย่าเนี่ยก็ช่วยกัน
อืม
ครับ
แล้วก็ฝากลูกชายของป้าเนี่ยของย่าเนี่ยซึ่งเป็นพ่อของพัดเนี่ยไว้กับญาติญาติเป็นป้าเป็นคุณยายใหญ่ไว้อ่ะพอทีนี้ย่าไปขายของภาคใต้เนี่ยจะด้วยความที่ว่าแกเป็นคนต่างที่ถึงแม้ว่าจะมีปู่เนี่ยจะมีญาติอยู่ทางใต้บ้าง
ครับ ครับ
อืม
อืม
ก็เป็นที่อิจฉาเพราะว่าแกขายดี
อืม
อืม
จ้ะแล้วตอนนั้นสิ่งที่ย่าจะพกไปด้วยก็คือ อ่าองค์พ่อแก่จ้ะ
ครับ
อือฮึ
พกไปติดตัวบูชาแล้วก็พระที่ท่านนับถือก็ เป็นพระจากลพบุรีเป็นพระบูชาหลวงพ่อสำริดชื่อหลวงพ่อสำริดจ้ะ
ครับ ๆ
อืม
พกไปด้วย แกก็จะเอานำน้ำเนี่ยถวายพระทุกวัน แล้วแกก็จะเช่าบ้านอยู่ที่ใต้หลังนึง
ครับ
เป็นบ้านเป็นหลัง แล้วทุกครั้งที่แกเอาน้ำเนี่ยไหว้พระเสร็จแล้วเนี่ย แกก็จะเอาน้ำเนี่ย สาดไว้ที่บริเวณหน้าบ้านตลอดจ้ะ
ครับ
อืม
คือสาดใช่ไหมคุณพัด สาดแบบไม่ใช่รดใต้โคนไม้นะ คือสาดแบบออกไปเลยใช่ไหม?
สาดสาดออกไปไว้เป็นแนวๆอ่ะเป็นแบบอย่างนั้นเลยจ้ะ
อาๆ ครับ ๆ
อ่าเป็นประมาณนั้นที่ย่าจะทำ แล้วด้วยความที่ว่าผ้าแกเนี่ยขายดีมากเดี๋ยวหมดเดี๋ยวเติมของเดี๋ยวเติมของเนี่ย
อืม
ก็ทำให้คนในละแวกหลายคนเนี่ยเริ่มแบบว่า อิจฉาแก
อืม
ที่ว่าผ้าแกเนี่ยขายดีมาก
ครับ
ก็เริ่มแบบว่า มีคนมาบอกที่เป็นญาติๆกันบอกว่า ย้ายที่ดีกว่าไหม
อืม
ย่าหนู ย่าหนูก็บอกว่าทำไมหรอ ก็ ร้านตรงข้ามเธอเนี่ย เขาเล่นของนะ
อ้อ
อืม
เธอมาขายตัดหน้าเขาหรือเปล่าเธอเป็นคนต่างที่
เออ เออ ๆ
ก็บอกย่าก็บอกว่า จะไปไหนได้ล่ะพี่ หนูก็ มาอยู่ใต้ครั้งแรก
ครับ
ไม่มีที่ไปหรอกก็รู้จักแค่ตรงนี้มีญาติอยู่ด้วยกันก็ต้องอยู่ด้วยกันตรงนี้
อืม
อ๋อ
ซึ่งเป็นญาติทางปู่อะจ้ะ
ครับ ๆ
ก็ว่ากันอย่างนี้ก็คุยกับญาติที่ใต้ประมาณนี้จ้ะ แล้วทีนี้ พอหลังจากที่ว่าญาติญาติของปู่เนี่ยมาบอกย่าอย่างนี้
ครับ
อืม
ร้านของคุณย่าเนี่ย ก็เริ่มขายของไม่ดี
ครับ
อืม
เอ่อเรียกลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็มักจะเดินเลยเลยร้านแกไปจ้ะ
ครับ
อืม
แล้วช่วงนั้นคุณย่าก็ฝัน ว่าในฝันของแกเนี่ยแกไปยืนอยู่ในที่มืดๆแล้วมีเสียงโห่ร้องอ่ะ
ครับ
ร้องรอบตัวแกแต่แกไม่เห็นสิ่งที่ร้องน่ะว่ามันเป็นอะไร
ครับ
แกบอกว่า จะคล้ายเสียง ชะนีร้องก็ไม่เชิงใช้คล้ายเสียงคนร้องก็ไม่เชิงเป็นเป็นอยู่อย่างเงี้ยจะ
อืม อืม
ร้องด้วยเสียงโหยหวนในในฝันแกนะ
ครับ
ครับ ๆ
รู้สึกเจ็บในท้อง
อืม
เจ็บในท้องขึ้นมาแล้วก็ พอตกเย็นอ่ะย่าก็เลยไปลูบหลังปู่อ่ะบอกว่า
ครับ
เอ๊ะแกเป็นอะไรเนี่ย
อืม
เขาก็ ลูบหลังปู่อ่ะจ้ะ
ครับ
อา
เป็นอะไรเป็นอะไรแล้วสักพัก สิ่งที่ปู่อ้วกออกมา
อืม
มันเป็นก้อนดินน่ะ
หือ
เฮ้ย
เคลือบด้วย เหมือนเขาบอกว่าเหมือนน้ำเลือดน้ำหนองอะพี่ปู่
อืม
เหรอครับ?
อ้วกออกมา
เออ ๆ ๆ
ก้อนดินที่ว่าพัด ก้อนใหญ่ไหม?
ย่าบอกว่าประมาณเล็กกว่ากำมือนิดนึง
โอ้โฮ เดี๋ยวนะเล็กกว่ากำมือ
ใหญ่นะใหญ่นะ
เท่ากับว่าเหมือนกับอารมณ์ประมาณให้นึกภาพไข่ หนึ่ง ฟองอะ
เออ
อ่าประมาณนั้นอ่ะ
ออกมาแบบนั้นเลยนะ เฮ้ย ใหญ่นะน่ะ
จ้ะ ปู่อ้วกออกมา
เออ
ย่าก็เลยบอกสงสัยเราโดนแล้วแน่เลย
อืม
แล้วแต่ว่าย่าสงสัยว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนยืนขายหน้าร้านตลอดซึ่งปู่เนี่ยเป็นคนแค่ช่วยหลังร้าน
อืม
ครับ
ทำไมปู่โดนอยู่คนเดียวทำไมย่าตัวย่าไม่โดน
อืม ๆ
ย่าก็สงสัย
ครับ
ทีนี้ย่าก็เลยพาปู่เนี่ยไปที่ศาลเจ้าใกล้บ้านนะจ๊ะ
อืม
ครับ
ให้เขาทำพิธีคือย่ารู้แล้วแหละ
ครับ
ว่าปู่โดนเขาก็ไปทำให้แล้วเอ่อซิงแสที่ประจำศาลเจ้านั้นน่ะ
อืม
อา
ก็บอกว่าพ่อปู่อ่ะไปกินของสุ่มสี่สุ่มห้านะ
อืม
อืม
เพราะปู่หนูเป็นชอบแบบกินเหล้าอ่ะ
อา ๆ ๆ
แกก็ไปกินแบบไม่รู้ตัว
ครับ
ของก็เลยเข้า
อืม
ส่วนย่าเนี่ยเขาบอกว่าที่บ้านน่ะมีกำแพงแก้วอยู่นะทำให้เข้าของเนี่ยไม่เข้าตัวย่า
ครับ
เขาบอกอย่างนี้เลยจ้ะ
อ๋อ ครับ
ซึ่งย่าก็บอกว่าสงสัยเป็นน้ำน้ำที่ถวายพระเนี่ย
อืม
คุณย่าได้สาดไปและอธิษฐานทุกครั้งว่าให้ป้องกันสิ่งไม่ดี
อ๋อ ครับ เออ
อ่าและทีนี้พอหลังจากปู่ไปถอนของได้
ครับ
ก็ฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะแต่เหมือนเขารู้ตัวว่าคุณย่าเนี่ยถอนของได้
ครับ
อืม
คืนนั้นย่าบอกว่าย่าไม่ได้ฝันนะแต่ย่ารู้สึกว่าย่ามีสัมผัสอะไรบางอย่าง
ครับ
คือย่านอนอยู่ในบ้านเนี่ยแต่สิ่งในจิตที่ย่าเห็นน่ะย่ารู้รับรู้ตลอดเลยว่าหน้าบ้านมีคนผู้หญิง
ครับ
ครับ
นุ่งผ้าแบบทางใต้อะทั้งตัวแต่ผมเนี่ยฟูเป็นฝอยขัดหม้อ
ครับ
อืม
มายืนอยู่ที่หน้าบ้านแล้วจะจะเดินปรี่เข้ามาแต่เข้าไม่ได้เพราะถึงแนวที่ย่าได้สาดน้ำมนต์ไว้เนี่ยเขาก็เด้งออก
ครับ
ครับ
เออ ๆ
แล้วสิ่งที่ย่าเห็นในนิมิตไปเนี่ย
ครับ
ผู้หญิงคนนั้นอะร้องท้าแก
อา
พูดว่ามึงแน่จริงมึงออกมาเจอกูสิ
โอ๊ย
อืม
มึงแน่จริงมึงออกมาเจอกูสิ
ครับ
เออ
ย่าก็นึกอะไรไม่ออกแล้วเผอิญว่าตอนนั้นนะแกมองหันไปเห็นองค์พ่อแก่ที่แกตั้งไว้ในบ้านน่ะ
ครับ
อืม
แกก็เลยมองไปทางองค์พ่อแก่คือแกไม่ได้ลุกขึ้นมานะ
อา
ครับ
แกบอกว่าแกมองไป
อะฮะ อืม
และแกก็ใช้จิตอะอธิษฐาน
ครับ
อืม
บอกองค์พ่อแก่เจ้าขาลูกมาทำมาหากิน
ครับ
ครับ
ลูกไม่อยากละลานใครโปรดช่วยลูกด้วย
อืม
อืม
แกก็บอกว่าแกเห็นเงาคนแต่งชุดลายเสือ
ครับ
เดินออกมาจากองค์พ่อแก่
อืม
โอ๊ย
แล้วแต่แกไม่เห็นหน้านะ
ครับ
อืม
แล้วก็พอมาเดินมาถึงประตูหน้าบ้านเนี่ย
ครับ
เอ่อองค์พ่อแก่เนี่ยก็เหมือนกับว่าจับเข้าไปในหูอ่ะแล้วก็เหมือนดึงขี้หูออกมาพี่เ
ครับ
ครับ
ขาว่าอย่างนั้นเลยเป็นก้อนขี้หูเป็นแท่งออกมาเลยจาก
ครับ
อืม
หู
ครับ ๆ
แล้วก็ปาไปใส่ผู้หญิงคนนั้นที่มายืนหน้าบ้าน
อืม
เออ
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็กรี๊ดอย่างแรงเลยแล้วก็
ครับ
ครับ
หายแวบไปเลย
เออ
แล้วทุกอย่างก็หายไปจากที่แกเห็นน่ะ
อืม
ครับ
ทุกอย่างคือตัดออกไปเลยภาพก็เป็นสีดำเลย
อืม อืม
ครับ
พอหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี้ยบ้านตรงข้ามอ่ะ
ครับ
อืม ๆ
พอเช้าอีกวันนึงบ้านตรงข้ามอ่ะถึงกับว่าขายออกมาขายของไม่ได้
ครับ
อา
แล้วเขาก็มีอาการล้มหมอนนอนเสื่อ
อืม
อ๋อ
คุณย่าด้วยความที่ว่าเป็นเป็นคนไม่พยาบาทไม่อะไรแก่ใครอ่ะแกก็
ครับ
อืม
เข้าไปดูอาการ
อืม
ซึ่งบ้านตรงข้ามเนี่ยก็เป็นผู้หญิงสองคนผัวเมียอยู่ด้วย
ครับ คร
อืม
ก็เป็นทั้งผัวทั้งเมียน่ะล้มหมอนนอนเสื่อทั้งคู่เลย
ับ ๆ อ้อ
อืม
ย่าด้วยย่าก็บอกว่าเป็นยังไงอะไรยังไงพอย่าเข้าไปในบ้านนะคนนั้นสองคนนั้นเห็นถามว่าเป็นยังไงเขาก็มองด้วยสายตาที่ขวางอ่ะคุณพี่
ครับครับ
อือ
มองด้วยสายตาที่แบบย่าบอกว่าไม่รู้สึกอาฆาตเท่านี้มาก่อนเลยอ่ะเป็นมองด้วยสายตาอาฆาตอ่ะ
ครับ
ครับ
เออ
ก็มองคุณย่าบอกแล้วก็พูดใส่คุณย่าบอกว่าคราวนี้มึงมีของดีมึงรอดไป
อืม
พูดใจคุณย่าอย่างนี้เลยจ้ะ
ครับ
ย่าบอกว่าย่าก็เลยพูดบอกว่าไม่น่าไม่น่าคิดให้ร้ายกันได้ขนาดนี้เลย
ครับ
เออ
ฉันมาแค่ขายของนะ
อืม
ครับ
ย่าก็บอกว่าตัวย่าเนี่ยไม่ได้เล่นของไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะ
ครับ
อืม
ที่ทำให้ขายดีเนี่ยเพราะการพูดจาของฉันต่างหากที่ทำให้ฉันขายดี
เออ ครับ
อ๋อ คือเสน่ห์ของปาก
อืม
เรือลูกล่อลูกชนเออ
ใช่ย่าจะเป็น ย่าจะเป็นคนพูดทำนองเดียวกับพัดเลยคือพูดจะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันเหมือนกันไม่มีผิดเลยจ้ะ
เออ จ๊ะ
คือถ้า ถ้าชมคุณย่าก็เหมือนชมคุณพัดอะ
อา
ว่างั้น
อาจจะ เขาเรียกว่ามีจ๊ะจ๋า
อ่าจ้ะ
มีลูกอ้อนลูกหยอด
อืมๆอ่อนหวานๆเออ
เออ เขาเรียกว่าเออข
จ้ะ
ของ แล้วคุณภาพของก็ดีด้วย
อา
ก็เลยทำให้ลูกค้าติดใจ
ถูก
เออ
อ่าจ้ะ
อืม
แล้วพอหลังจากนั้นอีกประมาณสองวัน
อืม
ตัวเมียของบ้านหลังนั้นก็เสียจ้ะ
โอ้
แล้วสิ่งที่เสียที่เขาเสียพอพอเขาไปดูศพกันเนี่ย
อา
ครับ
ตามตัวผู้หญิงคนนี้มีแต่รอยจ้ำแล้วกลิ่นกลิ่นศพเนี่ยขึ้นไวมากทั้งที่ว่าเพิ่งเสียไม่เท่าไหร่
ครับ
อ๋อ
ใช่จ้ะ
นะครับ เหมือนอารมณ์ประมาณ คือข้างในมันไปหมดแล้วนะ แล้วก็จะใช้คำว่าคือของมัน
อ่าเหมือนน่าจะโดนของย้อนและกลิ่นตัวนะ
ย้อนกลับเขา
เออ คือป๋ากำลังสงสัย
ใช่
เดี๋ยวรอให้คุณพัดเล่าสดเสร็จก่อน
พอ
อืม
หลังจากเนี้ยไม่นานย่าก็ได้เดินทางกลับมาลพบุรีแล้วก็คิดว่าไม่ไม่กลับไปขายผ้าทางใต้แล้วไม่อยากสร้างเวรสร้างกรรมหรือ
อืม
เออๆ
ว่าให้ใครมาก่อเวรก่อกรรมก็เลย
อืม
ตัดสินใจขายกับข้าวที่ลพบุรีอ่ะจ้ะเรื่อยมาใช่
ครับ อ๋อก็เลิกขายผ้าไปเลย
อ๋อ อืม
นะครับ
ใช่แต่เรื่องก็มีประมาณนี้แหละจ้ะพี่
โอ้โฮ นาน เดี๋ยวต้องย้อนกลับไปถาม เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานานยัง?
เออ
นานแล้วจ้ะตั้งแต่พ่อยังเด็กๆอยู่เลย
พ่อยังเด็กอยู่เลย
พ่อยังเด็ก ๆ อยู่ ตอนนี้คุณพ่ออายุเท่าไรแล้วพัด?
อ่าคุณพ่อสี่สิบแปดจ้ะ
สี่สิบแปด อ๋อ
ว่าไงจ๊ะลูกสาว
<laughs> นะครับ โอ้นะครับ
เดี๋ยวนะคุณพัด
จ๋า
ร้านตรงข้ามเนี่ย ฝ่ายภรรยาผู้หญิงเนี่ยเสียแล้วผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายย่าไม่รับไม่รับรู้อีกเลยจ้ะเพราะว่าย่ากลับขึ้นมาก่อน
อ๋อ พากำลังคิดว่าอย่างนี้พี่เก่งคุณพาร์ทว่า
อืม
เฮ้ยเขาเขาเขาถูกของสะท้อนย้อนกลับหรือว่าตัวเขาอะเป็นปอบเป็นอะไรอยู่
อ่า ผมเดาว่า คืออย่างแรกอย่างที่คุณพัดเล่ามา อิจฉาเรื่องของการขายดี
อ่า
ก็เลยทำของ ข คน คนใต้เนี่ยเขาจะเรียก เขาเรียกว่า เรียกของดำนะ
อ่า
ใช่เปล่าป๋า ถูกเปล่า
อ่า
เขาจะไม่ได้เรียกคุณทรงเขาเรียกเขา
เป็นเป็นสายดำ
คุณสายดำ
อ่า
มียาสั่ง มีนู่นมีนี่ส่วน
อ่า
ส่วนใหญ่คนใต้เขาจะเล่นแบบนี้
ฮะ
นะครับ ก็คงเหมือนอารมณ์ประมาณว่า ย่าคุณพัดอะ ไอ้นี่ทำไมขายดีจังเลยวะ แล้วคือสิ่งที่มันสังเกตก็คือ เวลานั้นน่ะชอบเอาน้ำที่มันทำบุญอะแล้วไปสาดอะ
อ่า
แล้วคนก็คงคิดว่าเอาของอะมาโรย อะไรแบบเนี้ย
อ๋อคือเขาอาจจะเข้าใจ
อ๋อ
อา
ผิด เออพี่เก่งพูดมีเหตุผลป่ะ
ใช่ นึกออกเปล่า คือเวลาเสร็จ คือปกติเวลาป๋ากรวดนงกรวดน้ำเสร็จทำไงรดต้นไม้
อืม ใช่แต่อันนี้เป็นน้ำถวายหิ้งพระ
อา อา นะครับแล้วก็
เออใช่ไหมคุณพัดคือ
ใช่จ้ะ
ไอ้บ้านตรงข้ามเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าคุณย่าเล่นของก็ได้เพราะ
อา ใช่
เอาน้ำเนี่ยไปสาดเออ
อืมอาจเป็นไปได้จ้ะ
อา เราอย่างเงี้ย น้ำถอยพระ เรามีเหรอ เราไม่มีเอามาเททิ้งชักโครก ไม่มีอะไรนะ
อืม
ส่วนใหญ่เราก็รดต้นไม้ แล้วก็ไหว้ถูกป๋าทำเปล่าล่ะ
อืม
หรือป๋าไม่ทำ ป๋าไม่มีหิ้งพระ มีแต่หิ้งแมว อย่างงี้เหรอ หรือว่ามีแต่หิ้งกระบองเพชร
เดี๋ยวนะคุณผู้ฟังมันใส่ยับเลย
<laughs> ไม่ คืออย่างเงี้ย
โอ้
อา ด้วยความที่เอาจริงด้วย
ใช่ใช่
ด้วยเรา อา อย่างผมบ้านผมเนี่ย อะเสร็จปุ๊บ
อ่ะ
อะ ผมก็ไปรดต้นไม้หน้าบ้าน
อ่า
อา ถูกเปล่า
อ่า
อา อะ วันหนึ่งเปลี่ยนที รดทีหนึ่ง วันหนึ่งเปลี่ยนที รดทีหนึ่ง
อ่า
แต่อันเนี้ยคือมันไม่ได้รดต้นไม้หน้าบ้านไง
อ่า
มาถึงเสร็จปุ๊บก็เหมือนอารมณ์สาด
คือคือ เอ่อย่าของคุณพัดเนี่ย
อืม
แกบอกว่าพอลาเสร็จแล้วเนี่ยก็ขอให้น้ำนี้กลายเป็นน้ำมนต์เขาก็สาด
อา ใช่
รอบรั้วกันสิ่งไม่ดี
อา
ลมเพลมพัดอะไรจะเข้ามาไงแต่
อา
ตรงข้ามเนี่ย
ใช่จ้ะ
คิดว่าไอ้นี่ทำของเว้ย
เขา อืม
ทำของเว้ย ของขายดี ไอ้นี่เล่นของ
อ่า
ฉันขายไม่ดีเลย แต่สุดท้าย อ้าว ไม่ได้ย้อนกลับดูตัวเองเว้ย
เออ
ตัวเองอาจจะแบบสินค้าคุณภาพไม่ดี
เออ
เวลาลูกค้าเข้าร้านหน้าบึ้งใส่อะไรใส่ อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
สุดท้ายคือย่าของคุณพัดไม่ได้เป็นแบบนั้น
เออ
ก็จ๊ะจ๋ามาถึงเสร็จปุ๊บ อ้าว ว่าไงอะออส
เออ
วันนี้เอาผ้านี่พับนี้
เออ
เพิ่งมาใหม่เลย ทอสวย ๆ แน่น ๆ สีสวย ย้อมดีมากเลยนะอะไร
เอออย่างนี้ป่ะคุณพัด
อา
ใช่ใช่แต่ย่าย่าพัดจะสอนอีกเรื่องนึงก็คือเวลา
พี่เก่งทำเหมือนไหม
อา
ก่อนจะขายของเนี่ย
อ่า
จะโกรธจะเกลียดใครอารมณ์เสียในบ้านยังไงแล้วแต่พอถึงหน้าร้านแล้วต้องยิ้มห้ามหน้า
อืม
อืม
บึ้งเด็ดขาด
ใช่ใช่ใ
อา
ใช่จ้ะ
ช่ ใช่
ๆ นะครับ
เออ เออสนุกดี
สนุก
เนี่ยแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่ที่คุณพัดเล่านะแล้วยิ่งไปทางใต้นะเขาบอกว่า
ๆอืม ครับ
พ่อเองจะชอบไปกินอะไรไปกินเหล้าไปกินอะไรโน่นนั่นนี่คือเขาวางยาเอานะยาสั่งอะ
อ่าใช่
พอกลับ
ใช่ใช่ระวังต้องระวัง
พอ พอกลับไปกินซ้ำอีกทีชักตายคาที่เลยนะ
อ่าฮะ
ถูกไหมโอ้ร้ายนะ
อืมอืมนะฮะ
โอเค
อ่ะโอเคครับคุณพัฒน์นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
จ้า
ฮะ ฮะ ฮะ
The Shock X เรื่องผีกลางวันแสกๆ